ท่านผู้ชมคะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะเรานำเสนอข้อมูลเตือนภัยพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกวันในหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ตามฉะนั้นใครที่พบเห็นนะสิ่งที่สงสัยหรือว่าเอ๊ะจะเป็นอันตรายหรือเปล่าอยากให้เราตรวจสอบโทรศัพท์มาแจ้งเราได้ใช่ไหมอาจารย์ฉัตรประพลคะ
ครับโทรมาได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับที่เบอร์
ค่ะ
081-715-9551 ถึง 3 ครับ
ใช่ค่ะเราพร้อมช่วยเหลือตรวจสอบให้นะคะแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือกันค่ะก็เป็นเรื่องของการเตือนภัยนะเกี่ยวกับ SMS ด้วยนะฮะ SMS ดูดเงินในซิมมือถือมีจริงๆนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เรามีผู้เสียหายมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะก็คือคุณวสันต์จิวนะคะสวัสดีค่ะ นะคะพร้อมกันนี้ทางรายการก็เลยได้เรียนเชิญนะฮะทางท่านผอ.สำนักรับเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ของกสทช.นะฮะผอ.ตรีบุญเจือค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นะคะถ้าเป็นเรื่องโทรศัพท์มือถือก็ต้องกสทช.เลยใช่ไหมคะค่ะให้น้องวสันต์เล่าให้ฟังก่อนเลยนะฮะเกี่ยวกับ SMS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เราไปใช้บริการยังไงคะ
ก็มีสายเข้ามาครับก็คือเหมือนแบบว่าให้ทดลองใช้ SMS เนี่ยครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้กดรับอะไรก็ตัดสายทิ้งไปแต่ว่าทีเนี้ยมันมี SMS เข้ามาครับก็เข้ามาอยู่ประมาณเดือนกว่าๆผมก็ไม่ได้สังเกตว่า
เป็น SMS เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับพวก สุขภาพอะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้มัน ผมก็ไม่ได้สังเกตว่ามันเก็บเงินน่ะครับ
ความถี่เขาส่ง SMS มาให้เราบ่อยแค่ไหนคะ
ก็วันหนึ่ง วันหนึ่ง2รอบอะครับ
โอ้วันหนึ่งสองรอบเลยเหรอคะ
ใช่ครับตกข้อความละ5บาทอะครับ
ต่อเดือน
ต่อวันครับต่อข้อความ
ต่อวัน ต่อวันต่อข้อความข้อความละ5 บาทแต่ว่าเขาส่งให้เราทั้งเดือนถ้าอย่างนั้นต่อเดือนก็โอ้โหหลายร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะแล้วปรากฏว่า
ก็มียอดเก็บมาตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่านึกว่าเป็นค่าโทรอะไรเพราะผมใช้เบอร์โทรด้วยครับแต่ว่า ทีเนี้ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกเดือนก็เลย เข้าไปเช็กดูแล้วก็สอบถามไปทางศูนย์บริการแต่เขาให้คำตอบว่ามันเป็น SMS อะครับที่ผมสมัครไปแต่ผมก็บอกว่าผมไม่ได้สมัครครับแล้วทีเนี้ยเขาก็ บ่ายเบี่ยงที่จะ คืนนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ไปไอ้เขาเป็นคนสมัครครับ เขาบอกว่า คืนเงินให้ไม่ได้ผมก็เลยติดต่อไปทางกสทชแล้วก็ส่งหลักฐานไปให้เขาครับ
หลักฐานก็คือใบแจ้งหนี้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ก็เห็นใจอยู่นะท่านผู้ชมถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเราต้องจ่ายนะฮะแล้วกสทช.ผอ.ตรีเราช่วยในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เจอปัญหาเช่นนี้อย่างไรคะ
ก็ในส่วนที่ถ้าผู้ร้องเรียนหรือว่าผู้ใช้บริการนะครับที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการถูกคิดค่าบริการจาก SMS โดยที่ไม่ได้สมัครนะครับก็มีการพิสูจน์ในเชิงของการเมื่อร้องเรียนเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการพิสูจน์ ระหว่าง หลักฐานของผู้ร้องนะครับกับของผู้ให้บริการนะครับ
อธิบายนิดหนึ่งได้ไหมคะพิสูจน์ระหว่างหลักฐานของผู้ร้องก็คือน้องวสันต์นี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับผู้ให้บริการก็คือค่ายมือถือนั้นๆ
ใช่ครับ
พิสูจน์กันยังไงครับผอ.
ว่ามี การสมัครจริงหรือเปล่าแล้วก็มีการใช้บริการจริงหรือเปล่าครับคราวนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการที่ต้องยืนยันว่าจริงๆแล้วก็ต้องมีหลักฐานนะว่าผู้ใช้บริการเนี่ยครับเขาได้สมัครจริงหรือเปล่านะครับถ้าสมัครจริงใช่ครับ
ขอโทษเถอะถามต่อเวลาสมัครจริงนี่เรารู้ได้ยังไงว่าสมัครจริงไม่สมัครจริงอะ
ส่วนใหญ่มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับคือหมายความว่าโดยปกติเวลาสมัครหรือว่ากดลิงก์อะไร
ค่ะ
หรือว่าการสมัครโดยโทรศัพท์ทางโทรศัพท์เนี่ยครับมันก็จะต้องมีการยืนยันตัวตนหรือว่ามีกระบวนการในการที่จะพิสูจน์ว่าเอ้ยเราสมัครจริงนะหรือว่ามีการบันทึกข้อความไว้อย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วผู้ร้องอ่ะก็อาจจะหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยก็อาจจะถือว่า
อ๋อ
ไม่ได้มีหลักฐานของการสมัครเพราะฉะนั้น
อือฮึ
มันก็ต้องมายืนยันด้วยกันนะครับถ้าสมมติว่าข้อเท็จจริงพบว่าผู้ร้องหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ได้สมัครจริงๆนะครับก็ต้องมีกระบวนการในการคืนเงินกันนะครับ
แล้วกรณีของน้องวสันต์เนี่ยพอกสทช.นะเรียกค่ายโทรศัพท์มือถือมาคุยกันมาตรวจสอบแล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ
ผลออกมาก็คือไม่มีข้อ ที่พิสูจน์ได้ว่า ทางผู้ร้องเป็นคนสมัครนะครับเพราะฉะนั้น
น้องวสันต์ไม่ได้สมัคร
ใช่ครับแล้วก็ทางผู้ร้องก็ยืนยันว่าไม่ได้สมัครแล้วก็ไม่มีกระบวนการที่พบนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางผู้ให้บริการก็เลยจำเป็นต้องคืนค่าบริการคืน
อ๋อ
สิ่งที่เรียกว่าเป็นค่าบริการส่วนนั้นที่เขาไม่ได้สมัครไปใช่ครับ
ที่เขาเรียกเก็บเงินไปเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เรียกเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแล้วได้รับเงินคืนเรียบร้อยไหมคะ
ก็ทางศูนย์เขาติดต่อมาแต่ว่าเขาให้เป็นเงินคืนไม่ได้ครับให้เป็นแบบว่า ค่าโทรของเดือนหน้าแทนนะครับ
อ๋อ ให้คืนเงินสดกับเราไม่ได้
ใช่ครับ
ให้ไปตัดยอดเดือนหน้า ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายเลย
ใช่ครับผม
แล้วเราชอบไหมเราพอใจไหมคะ
ก็ เลือกไม่ได้ครับตอนนั้น
เลือกไม่ได้
<laughs> เลือกไม่ได้
จริงจริงผู้บริโภคน่าจะมีสิทธิ์เลือกได้นะครับคือหมายความว่าถ้าเรายืนยันว่าเราต้องการที่จะได้รับเป็นเงินสดอะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วผู้ให้บริการเขาอาจจะถือว่าเป็นวิธีการสุดท้ายมากกว่าครับในกระบวนการในการทำงานคือหมายความว่าเขาก็พยายามที่จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้บริการเนี่ย
ใช่ไหมฮะเงินเข้าแล้วห้ามออกจากบริษัทเหรอคะ
ก็อาจจะออกยากนิดนึงครับแต่ว่า
แต่ว่าบางทีผู้ที่เขาเป็นคนใช้
ใช่ๆแต่ก็สามารถทำได้นะครับคือหมายความว่าถ้าเรายืนยันนะครับคือหมายถึงว่าวิธีการแรกเราก็ต้องอาจจะต้องไปดูก่อนว่า เราสมัครเป็นแบบไหนสมัครเป็นแบบ prepaid หรือ postpaid ถ้า pre
ของน้องสมัครแบบไหนคะน้องวสันต์
อันนี้เป็น postpaid
เป็น
ก็คือมีการจ่ายรายเดือนอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีการแบบหักกลบลบหนี้ไปด้วยการที่ไปคืนเงินในการลดค่าบริการในรอบบิลถัดไปแต่ถ้าเป็น
อ๋อ ค่ะ
prepaid นะครับก็อาจจะเป็นมีลักษณะของการไปจ่ายคืนในเบอร์อื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเขาก็ต้องพิสูจน์ว่าเราในฐานะเป็นผู้ใช้บริการเนี่ย มีสัญญาไว้อะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะคืนด้วยวิธีการแต่ถ้าสมมติเรายืนยันผู้บริโภคยืนยันนะครับผู้บริโภคก็สามารถที่จะ ยืนยันได้ว่าจะต้องการเป็นเงินสดก็ได้นะครับ
งั้นต้องถามน้องวสันต์ว่าน้องวสันต์อยากให้ค่ายมือถือนั้นคืนมาเป็นเงินให้เราเลยหรือว่าเอาละไปหักในเดือนต่อไปที่ผมยังไม่ได้ใช้บริการถ้าเลือกเอาเลือกได้นะความจริงควรจะเลือกได้ไหมฮะท่านผอ.ตรี
ซึ่งความจริงน่าจะเลือกได้ครับ
น้องอยากเลือกแบบไหนคะ
เลือกอยากเลือกแบบที่ว่าได้เป็นเงินคืนมากกว่าเพราะว่าตอนแรกก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วว่าจะขอเป็นเงินคืนแต่เขาก็ให้ไม่ได้ครับ
เอ๊ะแต่ความจริงนะท่านผู้ชมในเมื่อผมยังไม่ได้ใช้คุณเอาเงินผมไปคุณก็ต้องคืนดิใช่ไหมฮะถ้าเกิดเงินผมเป็นเงินกู้ขึ้นมาแล้วมีดอกเบี้ยคุณจะจ่ายดอกเบี้ยแทนผมไหม ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะท่าน
เนี่ยคือเป็นเรื่องที่โดยปกติผู้บริโภคอาจ
ดูเหมือนเอาเปรียบผู้บริโภคไหมฮะท่าน
จะไม่รู้ว่าวิธีการจริงๆแล้วเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะแบบว่ายืนยันได้นะครับเพียงแต่ว่าพอเขาก็พยายามที่จะเจรจาตกลงว่าเป็นวิธีการอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมอะไรประมาณเนี้ยเราก็มีสิทธิ์เลือก
ทำไมต้องรอให้ผู้บริโภครู้ด้วยว่าเรามีสิทธิ์ทำไมเขาไม่แสดงความรับผิดชอบเลยว่าเงินตรงนั้นมันไม่ใช่เงินของเขา คนยังไม่ได้มีโอกาสใช้เลยแล้วทำไมคุณเอาเงินของคนอื่นไปไว้กับตัวคุณเข้าข่ายขโมยไหมคะเนี่ยอาจารย์ฉัตรพลในแง่ของข้อกฎหมายเอาธรรมดาไม่ถึงขั้นขโมยนะฮะตามหลักแล้วเนี่ยประชาชนผู้บริโภคถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขามีสิทธิ์จะได้เงินสดของเขาคืนมาไหมฮะหรือว่าเอาไปตัดเดือนหน้าท่าน
พอพูดถึงเรื่องนี้ผมเป็นผู้บริโภคเล่ายาวแล้วแต่ก่อนมีหลายค่าย เดี๋ยวนี้รวมค่ายเพื่อผู้บริโภคจริงหรือไม่นะครับ
อืม
แล้วก็ ในเรื่องของ SMS เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยถือว่ามองมุมหนึ่งก็คือเป็นการโกงเราอะนะครับแล้วเราก็มีสิทธิ์แจ้งความกล่าวหาแหละส่วนสุดท้ายแล้วจะเจตนาโกงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
อือฮึ
ครับนั่นก็คือเรื่องโกงฉ้อโกงแหละอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกระทำการละเมิดใช่ไหมครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเป็นคดีได้นะครับเราก็
ค่ะ
จะไปจ้างทนายความก็คงไม่คุ้มอันนี้ก็ต้องให้องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะเป็นเรื่องของสิทธิผู้บริโภค
อือฮึ
ที่จะดำเนินการได้แต่กฎหมายในเรื่องรายละเอียดเนี่ยเขาก็ควบคุมอยู่นะครับแต่ทีนี้ว่าการที่จะคืนเป็นเงินสดก็อย่างที่ท่านว่านะครับการที่จะคืนเป็นเงินสดเนี่ยองค์กรบริหารใหญ่ๆเนี่ยเราจะเอาเงินออกเนี่ยขั้นตอนมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ้าวแล้วคนธรรมดาทั่วๆไปนี่ขั้นตอนเงินออกจากกระเป๋าง่ายมากอย่างนั้นเหรอคะท่าน
ครับ นั่นน่ะสินะครับดังนั้นการที่เรา คนที่คุยด้วยมาระดับพนักงานนะครับนั้น
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
มันยังไม่ final ถ้าเจอ
อ๋อ
เราแสดงเจตนาจริงๆว่าเราจะเอาเงินสดไม่งั้นเป็นคดีแน่ใช่ไหมครับเขาก็ต้องเสนอผู้บริหารที่สูงขึ้นเพื่อตัดสินใจว่าจะอย่างไรต่อไปโอ้ผมว่าทั้ง
อือฮึ อือฮึ
SMS ทั้งค่าโทรศัพท์ผมว่าเนี่ยเดี๋ยว ทุกคนประชาชนกี่คนนะเราเคยตรวจสอบไหมล่ะนะฮะมันต้องมีบ้างแหละแล้วก็โทรตามจริงก็ไม่มีมีแต่โปรโมชั่น
ค่ะค่ะ อื
นะครับ
มค่ะในกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมใครที่มีปัญหาลักษณะทำนองเดียวกันนี่แจ้งเข้ามาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้เลยเรามีสายของท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะคะคุณภัทรินคุณภัทรินก็อยากจะเล่าสู่กันฟังเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะคุณภัทรินคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของคุณภัทรินเจอปัญหาเกี่ยวกับ SMS เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
SMS เกิดจากการที่เด็กเด็กๆที่บ้านนะคะเด็กเล็กอะค่ะเขาโหลดเกมใน Play Store อะค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอโหลดมาเยอะๆเนี่ยมันจะมี pop-up โฆษณาขึ้นมาซึ่งเด็กอะกดปิดไม่เป็นเขาก็จะไปจิ้มที่
อ๋อ
pop-up โฆษณานั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมันก็คือการสมัคร SMS โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นะคะทีนี้ก็
อืม
เราก็ใช้บริการแบบว่าตัดจ่ายบัตรเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจ่ายเป็นรายเดือนก็จ่ายทั่วไปเพราะว่าปกติจะใช้โปรที่สูงที่สุดอยู่แล้วอะค่ะเป็นเน็ต Unlimited ก็จะรู้ว่าจ่ายเดือนละ1,199 บาท ทีนี้พอผ่านไป3-4 เดือนก็รู้สึกว่าบิลมันเรียกเก็บสูงขึ้นผิดปกติอะค่ะอยู่ที่เดือนละประมาณ4,000ถึง5,000 บาทอะค่ะ แล้วทางค่ายมือถืออะค่ะเขาก็โทรมาทวงค่าบริการที่เราไม่ได้ชำระครบอะค่ะก็เลยสอบถามไปว่ามันเป็นบิลที่เกิดจากอะไรก็เลยตรวจทราบว่ามันมี
อืม อ่ะ
SMS เนี่ยที่ส่งมาให้เราอะประมาณ3 เดือนแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็เลยใช่
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนสมัครใช้ด้วยนะอืม
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยติดต่อไปทาง call center ทาง call center ก็แจ้งว่า เราต้องชำระค่ะเพราะทาง ค่ายมือถือเนี่ยได้ชำระเงินไปให้กับผู้ที่ให้บริการ SMS ไปแล้วอะค่ะยังไงก็คือต้องจ่าย
อ๋อ อ้าวแล้วคุณภัทรินทำยังไงล่ะไปแจ้งกสทชหรือยังคะ
ค่ะ เอ่อ ก็ตอนแรกก็ติงเขาไปอะค่ะว่าแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นธรรมเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการสมัครโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวแล้วก็เด็กก็คือยังเป็นเด็กเล็กอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดแบบเป็นตาสีตาสาแบบว่ายังไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเป็นหนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ทางแฟนนะคะ
อือฮึ
ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าเรื่องราวแบบเนี้ยสามารถร้องเรียนไปยังกสทชได้ก็เลยติดต่อเข้าไปค่ะแล้วก็ดำเนินการเร็วมากเลยค่ะคือ3
อืมใช่
วัน ได้รับการติดต่อกลับ
อ๋อท่านผอตรีคะ
ค่ะเจรจา
อย่างกรณีคุณภัทรินติดต่อเข้าไปเนี่ยกสทชทำยังไงคะเคสคุณภัทริน
ในกระบวนการ
เออรับเรื่องเลยค่ะแล้วก็ให้ส่งอีเมลขอหลักฐานการ
ใช่
บิลเรียกเก็บชำระนะคะแล้วก็เจรจาไปกับทางค่ายมือถืออะค่ะ
อ๋อ ตรงนี้น่าสนใจคุณภัทรินพอบอกว่ากสทชเจรจากับค่ายมือถือดิฉันอยากฟังมากเลยอยากรู้ว่ากสทชไปเจรจายังไงเพราะมันอาจจะเป็นกรณีตัวอย่างไปช่วยคนอื่นๆได้ด้วยมีวิธีการเจรจายังไงคะท่านผอตรีคะ
แล้วเขาก็ ใช่
ก็เมื่อรับเรื่องเข้ามาทางระบบของสำนักงานกสทชแล้วครับสำนักงานก็จะไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ผู้ประกอบการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นภายใน 3 วันนะครับหรือว่าก็ถ้ามีกรณีก็อาจจะขยายระยะเวลาบ้างเล็กน้อยถ้ามีข้อมูลหรือว่า
อือฮึ ค่ะ
หลักฐานต่างๆที่ครบถ้วนนะครับก็จะสามารถคือผู้ประกอบการผู้ให้บริการนะครับก็สามารถที่จะ ตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้นอย่างเคสเนี่ยของคุณภัทรินเนี่ยครับค่อนข้างรวดเร็วเพราะว่าเอกสารข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วนเนี่ยครับ
ของคุณภัทริน แล้ว
ก็ผู้ประกอบการก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่ามีการสมัครจริงหรือเปล่าถ้าไม่มีการสมัครจริงหรือว่าสมัครโดยไม่มั่น
ค่ะ
โดย เขาเรียกอะไรไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีกระบวนการในการที่จะพูดคุยเจรจาระหว่างผู้ให้บริการกับทางผู้ใช้บริการ
ค่ะ ค่ะ แล้วทางผู้ประกอบการค่ายมือถือรับผิดชอบกรณีคุณภัทรินยังไงเพราะเขาไม่ได้เป็นคนสมัครอะค่ะ
ครับ เดี๋ยวลองถามคุณนรินทร์ดีกว่า
เออ ค่ะ
นะ
เขาว่ายังไงบ้างคะคุณภัทริน
อ๋อก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าจะคืนยอดชำระให้อะค่ะในรูปแบบของการเหมือนไม่ต้องจ่ายค่าบริการในเดือนถัดไปอะค่ะเป็นเหมือนวงเงินเครดิตให้
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกับคุณวสันต์เลยก็คือ
เขาตัด <chuckles>
เป็น
ใช่
เขาเอาเงิน
วิธีการ
ค่ะ
เราไปไว้ก่อนวิธีการเดิมเลยใช่ไหมคะ
แรกครับใช่
ใช่ค่ะแต่
อืม
ข้อสงสัยที่ยังสงสัยก็คือว่าอยากทราบว่าใครเป็นเจ้าของ พวกบริการ SMS พวกนี้อะค่ะทำไมถึง AIS ถึงตัดจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับเขาไปโดยที่
ไม่ตรวจสอบ
มันไม่ถูกต้องใช่ค่ะ
อันนี้น่าคิดนะท่านผู้ชมนึกเหมือนกันไหมฮะท่านผอ.ท่านอาจารย์ฉัตรประพลผอ.คะแล้วค่ายมือถือนี่เขาไม่คิดจะตรวจสอบสักหน่อยเหรอคะว่าเอ๊ะที่เรียกเก็บเงินลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาสมัครใจไหมเขาโดนหลอกมาไหมหรือมีความผิดพลาดอะไรไหมอะค่ะ
ครับ
คือเรื่องการให้บริการ SMS แบบนี้นะครับที่เป็นการให้ข้อมูลจริงๆบางมีอย่างของ
ดูดวงก็มีนะท่าน
ดูดวงก็มีนอกจากมีทายผล
ใช่
ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับข้อมูลสุขภาพข้อมูลความรู้ต่างๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าข่าวประจำวันต่างๆเหล่านี้คือมี2รูปแบบด้วยกันของการให้บริการนะครับก็
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือเป็นลักษณะของเป็น partner หรือว่าเป็นภาคีของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือค่ายนั้นๆนะครับหรือว่าแบบที่2ก็คือเป็นการคล้ายๆเหมือนมาเช่าพื้นที่โดยที่ ผู้ให้บริการอาจจะไม่ทราบข้อมูล ในการที่ว่าจะส่ง SMS อะไรบ้างเงี้ยครับก็เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับก็มี2แบบซึ่งหมายความว่าค่ายมือถือเนี่ยก็คงต้องไป
ค่ะ
ดูว่าเป็น partner ของเขาหรือเปล่าแล้วเขาจะไปจัดการได้อย่างไรแล้วก็มีหลายกรณีที่พอเป็น SMS เข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีการสมัครจริงๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ไปจัดการกับคนเข้ามาเช่าพื้นที่หรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันเหมือนกันนะครับเท่าที่ทราบจากค่ายมือถือครับ
อันนี้คือเขาเชิญค่ะอาจารย์ฉัตรประพลเสนอแนะยังไงคะ
ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างเคสที่เสียหายทั้ง2รายเนี่ย ในการควบคุมกำกับของกสทช.เนี่ยนะครับเราจะมีไม้เรียวดูแล หวดไปกับผู้ให้บริการไหมครับว่ากรณีมันน่าจะมีแบบค่าปรับหรือมีเงินประกันที่จำนวนที่สูงเพราะว่าจะให้ประชาชนมาร้องเรียนแล้วกสทช.เข้าไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหนะครับดังนั้นถ้าเกิดเคสแบบนี้จะต้องโดนปรับจำนวนสูงอันนี้มีในกฎหมายมีในระเบียบอะไรไหมครับ
จริงๆกสทช.ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับก็มีเครื่องมือในเชิงของกฎหมายอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ในเรื่องของการคิดค่าบริการโดยที่ไม่ได้เสนอสนองตรงกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่
ครับ
ผู้ให้บริการจะต้องพิสูจน์แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการสมัครจริงก็ต้องคืนอย่างเงี้ยครับก็เป็นประกาศที่กสทช.มีอยู่ในเรื่องของ มาตรฐานของสัญญาการให้บริการโทรคมนาคมอยู่นะครับแล้วก็
แต่นั้นก็ต้องรอให้ประชาชนร้องเข้ามาก่อนใช่ไหมครับผอ.ตรี
ใช่ครับเพราะว่าค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยากนะครับอันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนื่องจากว่าการให้บริการโทรคมนาคมเกิดขึ้นระหว่างเรากับผู้ให้บริการซึ่งกสทช.อาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบทุกอย่างหรือกระบวนการการใช้งานได้เราก็คงไม่ได้อยากให้กสทช.เข้าไปตรวจสอบใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าไม่งั้นคุณปุ๊กจะกสทช.จะเก็บ log ไว้หมดแล้วรู้หมดเลยว่าคุณปุ๊กโทรอะไรบ้างหรือส่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะมิจฉาชีพยังรู้เลยค่ะบางทีกสทชรู้บ้างก็ได้นะฮะ
ก็ณปัจจุบันมัน
<laughs> เออเห็นใจกสทช
ยังเป็นกระบวนการที่ไม่รู้กันเพราะว่ามันเป็นการให้บริการระหว่างคนแล้วก็การทำสัญญาระหว่างผู้ให้บริการกับผู้ใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
บริการเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็อาจจะต้องให้ผู้บริโภคมีความเข้มแข็งด้วยตัวเองส่วนหนึ่งนะครับคือหมายความว่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาก็สามารถที่จะไปจัดการให้ผู้ให้บริการแก้ปัญหาก่อนถ้าเกิดความ เดือดร้อนหรือว่าเสียหายที่เกิดขึ้นก็สามารถที่จะให้กสทช.เข้าไปจัดการได้นะครับเรื่องแบบนี้ก็เป็น
ครับ
อ๋อ
เรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับกสทช.ก็จะประสานงานแล้วก็ดำเนินการให้แล้วก็มีกฎหมายในการที่จะจัดการถ้าการจัดการตกลงกันไม่ได้ก็จะมีตัวกฎหมายในการที่จะพิจารณาได้ครับ
ครับ ครับ
แสดงว่าเราก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์บ่อยๆนะฮะว่าถ้าเกิดใครเจอเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในโทรศัพท์มือถือโดยที่เราไม่ได้เป็นคนใช้อะนะฮะ SMS อะไรเนี่ยอย่านิ่งนอนใจอย่าคิดว่าทำบุญนะฮะไม่ใช่ทำบุญนะฮะนี่ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้คือเสียหายนะฮะท่านสามารถแจ้งร้องเรียนกสทช.ได้นะคะหรือจะแจ้งมาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้อันนี้คือ กรณีใช้นะคะหรือไม่ใช้ก็ตามนะฮะว่าไปหนึ่งประเด็นแล้วนะฮะแต่ประเด็นนี้ยังมีข้อปัญหาตกใจนิดหนึ่งว่าแล้วกรณีที่พอรู้แล้วว่าไม่ได้ใช้แต่ไม่ยอมคืนเงินกลับเอาเงินไปจ่ายเป็นค่าบริการเดือนต่อไปกสทช.ทำอะไรเพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมมากกว่านี้คะ
อย่างที่เรียนนะครับว่าผู้ร้องสามารถที่จะเจรจาคุยแล้วก็ยืนยันว่าต้องการที่จะเป็นเงินได้
ค่ะ ทำไมขออนุญาตเรียนถามนะท่านรัฐมนตรีทำไมต้องรอให้ผู้ร้องไปเจรจาในเมื่อเงินก็ไม่ใช่เงินของค่ายมือถืออยู่แล้วเงินเป็นเงินของน้องวสันต์เงินเป็นเงินของคุณภัทริน
แต่โดยส่วนครับ
<laughs> เขาไม่ได้ใช้คุณก็คือคืนเงินมา
ใช่ๆจริงคือก็จริงๆมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วล่ะครับ
ทำไมต้องรอให้ไปทวงหรือไปเจรจาแล้วคะท่าน
มันเป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการอยู่แล้วล่ะครับที่จะต้องคืนเงิน
แต่เขาไม่คืนนะฮะเขาต่อรองมาว่าขอเดือนต่อไปแล้วกรรมการอย่างกสทช.เนี่ยเฮ้ยทำไมผู้เล่นคนนี้มาอย่างนี้ล่ะแล้วผู้เล่นสมมติเราเป็นผู้เล่นทั้งคู่นะคนละฝ่ายกันเนี่ยกรรมการทำยังไงดีคะท่าน
อาครับ
ถ้าผู้ร้องไม่ยอมสุดท้ายนะครับแล้วก็ต้องการที่จะยืนยันที่จะเป็นคืนเงินแล้วก็ผู้ให้บริการก็ยังไม่ดำเนินการเนี่ยครับกสทช.ก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการในการพิสูจน์แล้วก็ไปใช้กระบวนการเชิงกฎหมายในการพิจารณาซึ่งกสทช.ก็จะมีทั้งระดับอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกสทช.เองซึ่งเป็นท่านคณะกรรมการที่จะพิจารณาในเรื่องนี้ได้อยู่
ครับ
เชิญอาจารย์ฉัตร
นะครับ
ที่ถามท่านเมื่อกี้นี้อย่างเทียบเคียงกับอย่างคปภเงี้ยใช่ไหมเวลาบริษัทประกันภัยไม่จ่ายเนี่ยจะมีทั้งเงินที่วางเป็นหลักประกันและปรับสูงมากอย่างเงี้ยครับประกันก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนมียาเข้มก็จะเกรงกลัวนะครับอย่างเงี้ยครับก็คือ
ประพลค่ะ ค่ะ ท่านผอค่ะขออนุญาตท่านผอตรีครับในกรณีนี้ไม่ต้องรอให้ผู้ร้องไม่ว่าจะเป็นคุณภัทรินน้องวสันต์หรือคนอื่นๆที่มีปัญหาเนี่ย เจรจากับผู้ประกอบการค่ายมือถือว่าคุณเอาเงินสดมาให้ผมเถอะอย่าหักล่วงหน้าเลยได้ไหมให้เป็นเหมือนกับข้อตกลงกันเลยว่าถ้าเขาไม่ได้ใช้คุณคืนเงินสดเข้ามาเถอะเขาจะได้เอาเงินนี้ไปจ่ายหนี้นอกระบบสมมุตินะน้องไม่ได้เป็นหนี้หรอกพี่ยกตัวอย่างนะเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นอันนี้เกินอำนาจของกสทช.ไหมฮะหรือว่า เราทำได้ไหมฮะ
คือหมายความว่า คืออย่างที่เรียนไว้อะครับว่าเรื่องของการให้บริการกับการใช้บริการเป็นสัญญาระหว่างสองคนนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาเกิดขึ้นก่อนคือผมเรียนอย่างนี้การเจรจาเกิดขึ้นก่อนถ้าเจรจาไม่ได้กสทช.เข้าไปพิจารณาในมิติเชิงกฎหมายได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเจรจาไม่ได้อย่างของน้องภัทริน
ใช่ถ้าเจรจาไม่ได้ ทั้งสองท่านเจรจาได้
น้องวสันต์เนี่ย คุณภัทรินอยากได้เงินสดกลับมาคืนก่อนหรือให้เขาหักเดือนต่อๆไปคะคุณภัทรินคะ
ของหนูคือยังไงก็ได้ค่ะแต่อยากอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะลักษณะการคิดเงินของ
อืม ค่ะ
SMS เนี่ยค่ะ เกิดจากที่ทางฝั่งของบริษัท SMS เนี่ยอยากจะส่งข้อความหาเรากี่ครั้งวันละกี่ข้อความก็ได้อะค่ะซึ่งหนูเจอต่อเนื่อง3
อ๋อ
เดือนติดๆกัน โดยที่ไม่ทราบอะค่ะ เดือนหนึ่งนี่ 100กว่าข้อความเลย
เหมือนเขาจะมาหยิบเงินออกจากกระเป๋าเราเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอน้องวสันต์น้องภัทริน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งมันก็ลักษณะ เหมือนฉ้อโกงนะคะหนู
โอ้
รู้สึกเพราะว่ามันเกิดจากที่
เหรอ
ครับ
เขาจะส่งกี่ครั้งก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวหนึ่งครั้งต่อการเรียกเก็บ10 บาท
โอ้โหหนึ่งครั้ง10 บาทเหรอคะ
ใช่ค่ะซึ่งเจอเนี่ย
อันนี้หนึ่งครั้ง5 บาท
ร้อยกว่าครั้งในหนึ่งเดือนนะคะติดต่อกัน3 เดือนกว่าจะทราบ
ไม่น่าจะดีมั้งค่ะอืม
คือแนะนำว่า กรณีฉ้อโกงอย่างนี้บอกสุดท้ายเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจเขาดูที่เจตนาแต่ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆหลายวันหลายปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วยังไม่แก้ปัญหา อาจจะโกงจริงก็ได้นะ
ใช่ค่ะซึ่งหนูเชื่อว่ายังม
ถูกไหม อ่า ต้องลองฟ้องดู
ี คนแก่หลายๆคนที่เขาไม่ทราบเทคโนโลยีอาจจะถูกตัดแบบเนี้ยโดยที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
ต้องรวมตัว
เพราะว่าขนาด
อืม
กันครับ
แบบเป็นวัยรุ่นอย่างเรายังแบบไม่ค่อยทันเลย
ค่ะค่ะฉะนั้นพวกเราอาจจะต้องมาตรวจดูใบแจ้งหนี้
ค่ะ
อ่า
แบบละเอียดละเอียดและใครที่ชอบใช้บัตรเครดิตตัด
ครับ
เงินรายเดือนไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆมีวิธีป้องกันนะคะ
เช่นดิฉัน คงต้องเข้ามาดูทำยังไงคะ
คือโทรไปแจ้งกับทาง SMS นะคะว่าไม่ต้องการรับ SMS ที่คิดเงิน
อ่า
ทุกอย่างทุกชนิดนะคะเขาจะตั้งบล็อกเบอร์ของเราไว้ให้อะค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้รับบริการแบบนี้ตั้งแต่ตั้งบล็อกไปก็คือไม่เคยเจอ SMS ดูดเงินอีกเลยอะค่ะ
โอ้ขอบคุณมากคุณภัทรินคุณช่วยได้หลายคนหนึ่งในนั้นคือดิฉัน
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวดิฉันจะโทรไปบอกด้วยนะขอบคุณน้องภัทรินมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากรณีภัทรินจากท่านผอ.ตรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าในส่วนนี้น้องวสันต์อยากจะฝากบอกอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ หลายๆคนนะครับ พยายามเช็คหน่อยครับว่า มีข้อความอะไรแปลกเข้ามาหรือเปล่าก็ กดยกเลิกไปครับอย่างตอนผมโดนนี่ก็คือ พยายามกดยกเลิกบ่อยๆก็ดอกจัน137อะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของ พวกนี้ครับ
เนี่ยทุกคนเตือนดีๆทั้งนั้นวงเล็บหลังจากเป็นผู้เสียหายแล้วนะฮะท่านผอ.ตรีกสทช.ทิ้งท้ายหน่อยสิครับท่าน
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคผู้ใช้งานนะครับก็อาจจะต้องมีความ รู้ในเรื่องของกระบวนการการใช้เงินรู้จักสิทธิของตัวเองนะครับรู้จักวิธีการที่จะยกเลิกรู้จักการโทรเข้า call center เพื่อที่จะบอกว่าเรื่องแบบนี้จะไม่รับนะแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับก็สามารถที่จะให้ผู้รับผู้ให้บริการนะครับค่ายมือถือนั่นนะแก้ปัญหาก่อนถ้าเกิดไม่แก้ปัญหาในเบื้องต้นก็สามารถที่จะร้องเรียนมาที่กสทช.ได้เพื่อที่จะทำเข้าสู่กระบวนการในการที่จะพูดคุยเจรจาผ่านกระบวนการของกสทช.และถ้าจะยืนยันว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องของความผิดเนี่ยกสทช.ก็จะพิจารณาในเชิงของการมีเครื่องมือทางกฎหมายได้แล้วก็กสทช.ก็มีช่องทางในการร้องเรียนนะครับง่ายๆก็คือโทรฟรี1200ครับในช่วงเวลาที่ให้บริการอยู่นะครับแล้วก็จะอีเมลมาก็ได้นะครับ 1200@nbtc.go.th นะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนแล้วก็ให้อยากให้ผู้บริโภคครับผู้ร้องเรียนนะครับให้ข้อมูลในเบื้องต้นให้ครบถ้วนหน่อยนึงเราจะได้ไปดำเนินการต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ชัดเจนนะฮะ1200นะฮะสายด่วนของกสทช.แจ้งได้เลยนะฮะแต่นี่ก็คือสิ่งที่เราฝากถึงพี่น้องประชาชนในการป้องกันตัวไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะเพราะไม่งั้นความเสียหายตามมาแน่นอนแต่ฝากกสทช.นะฮะไปหาวิธีให้ผู้ประกอบการค่ายโทรศัพท์มือถือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นด้วยนะฮะปรบมือข้างเดียวไม่ค่อยดังนะมันต้องปรบสองข้างผู้ประกอบการก็ช่วยปรบด้วยให้ชาวบ้านปรบข้างเดียวยังไงเสียงก็คงไม่ดังเนาะค่ะ
ครับ อืมครับ
ขอบคุณท่านผอ.ตรีมากๆเลยที่มาช่วยกันนะฮะขอบพระคุณมาก
ได้ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้องวสันต์ด้วยนะฮะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เอาละค่ะช่วงหน้ามาช่วยเหลือกันต่อนะฮะเรื่องของมิจฉาชีพค่ะหลอกลวงนะฮะใครไปสมัครงานระวังนะฮะเดี๋ยวจะตกเป็นบัญชีม้าในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ สนามเป้าบรรเทาทุกข์แจกฟรีรถเข็นวีลแชร์ไม้เท้า walker ถังออกซิเจนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้พิการคนชราผู้ป่วยและผู้ที่ยากไร้ inbox มาได้ที่เพจ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์หรือโทร 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ